วันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2024 หัวข้อได้รับเลือกและเป็นผู้ผาสุก ข้อพระคัมภีร์ลูกาบทที่ 1 ข้อ 46-50 ข้อ 54-55 กล่าวว่า นางมารีจึงว่าจิตใจของข้าพเจ้าก็ยกย่องพระเจ้าและวิญญาณของข้าพเจ้าก็เกิดความยินดีในพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงห่วงใยฐานะอันยากต่ำแห่งทาสีของพระองค์เพราะนั่นแหละตั้งแต่นี้ไปคนทุกชั่วอายุจะเรียกข้าพเจ้าว่าผาสุกเพราะว่าผู้ทรงฤทธิ์ได้ทรงกระทำการใหญ่กับข้าพเจ้าพระนามของพระองค์ก็บริสุทธิ์พระกรุณาของพระองค์มีแก่บรรดาผู้ยำเกรงพระองค์ทุกชั่วอายุสืบไปพระองค์ทรงช่วยอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์คือพระองค์ทรงจดจำพระกรุณาของพระองค์ที่มีต่ออับราฮัมและต่อพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้กับบรรพบุรุษของเรา มารีร้องเพลงด้วยความยินดีเมื่ออลิซาเบธทักทายเธอและยืนยันทุกสิ่งที่ทูตสวรรค์ได้บอกเธอไว้ใครจะไม่ร้องเพลงแบบนั้นล่ะเธอกำลังตั้งครรภ์พระเมสสิยาพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระสัญญาอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระเจ้ากำลังจะสำเร็จเป็นจริงและเธอเองจะมีบทบาทสำคัญในความสำเร็จนี้แม้เธอจะเป็นคนต่ำต้อยก็ตามเธอจะหยุดร้องเพลงได้อย่างไรถ้าคุณเชื่อในพระเยซูพระเจ้าทรงโปรดปรานคุณเช่นกันพระองค์ทรงเลือกคุณด้วยพระองค์และทรงมอบพระเยซูพระบุตรของพระองค์ให้กับคุณเมื่อพระองค์ทรงตรัสว่าเพื่อพระองค์จะประทานชีวิตนิรันดร์แก่คนที่พระองค์ทรงมอบแก่พระบุตรนั้นเพราะพระเยซูทรงสละชีวิตของพระองค์เพื่อคุณคุณจึงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้าเป็นบุตรคนหนึ่งของพระองค์และเพราะพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์จึงทรงทำงานของพระองค์ในโลกอย่างต่อเนื่องบางส่วนผ่านทางคุณ คุณมีสิทธิพิเศษอันอัศจรรย์ของการรับใช้พระเยซูผ่านคำพูดและการกระทำของคุณด้วยการเป็นตัวแทนของพระองค์กับผู้คนรอบข้างคุณครอบครัวของคุณเพื่อนฝูงของคุณเพื่อนบ้านของคุณแม้กระทั่งศัตรูของคุณเหมือนมารีคุณมีบทบาทสำคัญในการงานอันดีงามของพระเจ้าและคุณเป็นผู้ผาสุก เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเลือกข้าพระองค์และทรงทำให้ข้าพระองค์เป็นผู้ผาสุกด้วยวิธีการที่จะรับใช้ในพันธกิจของพระองค์ อาเมน